ตอน ยืมเงิน
กี่วันนะจะให้จะคืนให้
สิ้นเดือนเดี๋ยวให้ดอกเลย
ถ้าไม่ให้
ถ้าไม่ให้ก็คือไม่ให้ ถ้าให้ก็คือให้
เออเนาะ
เออจริง
เออจริง
นะตามนี้นะจ๊ะ ไปละส้มแม่ไปแล้วนะ
จ้า
ไปหาเจ๊กิฟดีไหมเนี่ย เพื่อนที่ดีที่สุด จะเงินไหนไปจ่ายค่าหวยเนี่ย ค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าจิปาถะค่าความงาม ค่าความเร่งด่วนไม่เกี่ยวเลยด้วยค่าความเร่งด่วน ไปละ
โอ้ยชายเอ๋ไปไหนเนี่ย ไม่ได้แวะมาหาเราเลยเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวโทรหาชายเอ๋ดีกว่าเผื่อจะพาไปเที่ยว
เจ๊กิฟ
อุ้ย มาพอดีเลย
เจ๊กิฟอยู่ไหมเนี่ย
จ้าอยู่เข้ามาเข้ามาแกโอ้ย
อุ้ย
กำลังจะโทรไปหา
นึกว่าไม่อยู่นึกไม่อยู่นะเนี่ย
เออว่าจะชวนแกไปกินอะไรอร่อยอร่อยข้างนอกอะไปเปล่า
อะไรอะอร่อยของเธออะ
ก็ไม่รู้ไงจะชวนไปกินเนี่ยไปไหม
ฉัน เดี๋ยวฉันคิดดูก่อนวันนี้เธอไม่ไปเที่ยวไหนหรอ
ก็เนี่ยแหละก็กะว่าจะพา
ไปกินอย่างเดียวนะต้องไปกินอย่างเดียวเที่ยวไม่เที่ยว
ไปกินอย่างเดียวเออใช่ไปกินอย่างเดียวแกกินแล้วก็กลับแค่นั้นแหละ
เหรอ
อืม
ตามใจแกแล้วกันแต่ว่าฉันมีเรื่องอยากให้เธอช่วยอ่ะนิดเดียวฉันคือ ฉันจะบอกดีไม่ได้บอกไม่บอกบอกไม่บอกบอกไม่บอกโอ้จะบอก
อันก็ไม่ต้องบอกแล้วเฮ้ย
โอ้ เดี๋ยว
เอ้ย
ฉันบอกเธอดีก็ดีอยู่เนาะ
เออบอกมา
คือว่าฉันอะ
มีอะไรก็พูดมา
ฉันไม่อ้อมค้อมแล้วนะ
เออจ้า
ฉันจะขอยืมเงินเธอสัก2,000ได้ไหมอะ2,000 เอง
แก 500ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้มันไม่พอ
โอ้ตาย
เดือนนี้ฉันช็อตนะเธอ
2,000ได้เหรอ ฉันเย็บผ้าเมื่อวานก็ได้60 บาทเองอ่ะ
โอ้ยฉันเห็นเธอเงินเยอะแยะจะตายไปถ้าเงินเดือนฉันออกนะฉันให้เธอเลยอ่ะฉันให้ทั้งดอกเลยอ่ะ ทั้งดอกเลย ว่าไงดี
แกคือแบบก็ไม่ได้ว่าเห็นแกดอกอะไรหรอกที่จะให้ก็คือแบบก็เพราะว่าเพื่อนนะไม่ได้ว่าเกี่ยวกับดอกอะไร
ฉันก็รู้อยู่
แกก็น่าจะรู้ฉันดี
ได้ไหมอ่ะ
เงินเดือนออกก็สิ้นเดือนเหรอเงินเดือนแก
ใช่ไม่กี่วันนี้ก็จะออกแล้วเธอ
โอ้แกก็อย่าบ่อยนะฉันเย็บผ้าได้วันละนิดวันละหน่อยเองอะสะสมมาเล่น
อ๋อนะอย่าบ่นนักเลยนะ
อ่ะส่งเลขมาบัญชีมาในไลน์เนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวนะฉันจะส่งไปให้นะ เธอคิดเลขอะไรของเธอ
กำลังโอนตังอยู่อย่าพูด โอเคเรียบร้อย เข้ายัง
ได้ละได้ละได้ละฉันจะรีบไปจ่ายค่าหวยโอ้ไม่ใช่ฉันจะรีบไปจ่ายค่าบ้านค่าไฟค่าน้ำค่าโอ้จิปาถะเธอฉันไปแล้วนะฉันไปละไปละ
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะวันหลังก็มารีบมาใช้นี่แล้วกันได้ตังมา โอ้ยคนอะไรวะ ยืมตลอดเวลาเลยอ่ะ เฮ้ยถ้าไม่เห็นแก่ดอกนะไม่ให้ยืมหรอก ช่างเถอะเดี๋ยวได้ดอกมาก็ใจชื่นใจบานแล้วเรา
อยู่ละ คุณเสรี อยู่ไหมเนี่ย ลีโอแม่เธออยู่ไหมเนี่ยอุ้ยนี่เราจะเป็นเจ้าของเงินแน่นอนเลยเนี่ยอุ้ยอุ้ยบ้านก็ บ้านก็เปิดอยู่เนี่ยลีโอทำไมไม่เปิดให้เนี่ย ว้า ขโมยข้าวเลยหน้าด้านได้อายอด อุ้ย เนี่ยนะนึกว่าไม่อยู่
มีอะไรจ๊ะ
เอาส้มมาฝากหนึ่งลูก
โอ้
เยอะหรือเปล่าโอ้เยอะนะมันพอกินนะ
คิดยังไงนี่เอาส้มมาฝาก
ว่า ตั้งลูกหนึ่งเนาะ
โอ้โห
เยอะมากใช่ไหม อันคือว่าอย่างนี้นะ ฉันอยากจะมาขอยืมเงินสัก2,000เลยสิ
อ้าว ว่าแล้วเท่าไหร่นะ
2,000
2,000
จ้า อุ้ยจะเสียงดังสิหรือลุงน้ำได้ยิน
งั้นก็เดี๋ยวลองถามเลขาเดี๋ยวนะ
ยังไงไหนล่ะเลขาไหนอะ
นี่ไงอยู่ข้างๆเนี่ย
นี่เหรอเลขาโอ้โหเลขา
นี่
เนี่ยนะเอ้า
ชายเอเขาขอยืมเงินน่ะ
เขาโอเคแล้วก็ส้มหนึ่งลูกอะลีโออะส้มหนึ่งลูก
ให้ไหม โอ้เงินตั้ง2,000แล้วเศรษฐกิจอย่างเงี้ย
นะโอนมาเถอะนะให้ไหมล่ะคุณเสรี
เออ
เตรียมแล้วนะเนี่ยเตรียมแล้ว
เงินตั้ง 2,000เนาะปุ๊บปั๊บจะให้มันก็กระไรอยู่เนาะ
ธนาเดี๋ยวได้สุด2 วันให้เดี๋ยวให้ดอกเลย
เอาไปทำอะไรหรอ
โอ้น่าเดี๋ยวเอาไปจ่ายหวยโอ้ไม่ใช่เดี๋ยวเอาไปเนี่ยจิปาถะเนี่ยค่าน้ำค่าไฟค่ะ
เกิดเอาไปซื้อเหล้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่กินรุ่นนี้ไม่กินหรอก
แน่ใจนะอย่าให้จับได้นะ
ในใจ นะเอาโทรศัพท์มาสิแล้วน่าจะทำเกมพร้อมเพย์มาแล้วนะเนี่ย
โอเค โอเค นะ
โอเค2,000
เลยอีกกี่วันนะจะให้จะคืนให้
สิ้นเดือนเดี๋ยวให้ดอกเลย
ถ้าไม่ให้
ถ้าไม่ให้ก็คือไม่ให้ถ้าให้ก็คือให้
เออ เออเนาะ
จริง
เออจริง
นะ ตามนี้นะจ๊ะ
จ้า
ไปละส้มแม่ไปละนะ
นี่ก็จะสิ้นเดือนแล้ว ชายเอกก็ยังไม่มาอีก
เจ๊ก
อุ้ยมาแล้วใส่แมสดีกว่า
ิฟ เจ๊กิฟอยู่ไหมเอ่ย
อยู่จ้า อ่ะว่าไงแก
เธอทำอะไรอยู่อะ
ก็เนี่ยแหละก็กำลังรอแกอยู่
รอทำไมหรอ
ก็รู้อยู่สิ้นเดือนแล้วอะแก
นี่สิ้นเดือนแล้วเหรอ
อ้าวอะไรมาพูดอย่างนี้เนี่ยทำอย่ามาโมเมเลย
อะไรอะก็พูดมาสิ
แกไหนว่าแกจะเอาเงินมาคืนฉันอะ
อ๋อจำได้แล้วต้องต้นดอกใช่ไหม
อืม
นี่แก
มาอีกแล้ว
ฉันน่ะ ฉันคือว่า ฉันจะมาขอยืมเพิ่มอีกอ่ะ
แกอันเก่า
เดี๋ยว2-3 วันนะฉันไปขายของนะว่าฉันขายดีมากเลยนะขายของออนไลน์นะเธอฉันขายดีมากเลยแล้วฉันอ่ะจะให้เงินแกเป็น1
หรอ
เท่าเลยทั้งต้นทั้งดอกแล้วก็อีก1 เท่าเธอสนใจไหมโอ๊ยสนใจอยู่แล้วนะเธอได้ดอกดีนะเธอ
แก อะ กี่วันน่ะอีกกี่วันน่ะ
อีก2-3 วันอ่ะ
2-3 วันแกจะเอาเท่าไหร่อ่ะ
อีก2,000
2,000เลยเหรอ
อืม
2-3 วัน
ใช่2-3 วันฉันให้ทั้งต้นทั้งดอกแล้วก็อีกหนึ่งเท่าเลยเธอ
โอ้ยทั้งต้นทั้งดอก2-3
อืม
วันคุ้มเลยนะหนึ่งเท่า
อืม
ทำไงดี
อืมจะช่วยฉันหน่อยนะ
2-3 วันอ่ะก็ได้แกไม่ได้เห็นแก่เงินดอกนะ
อืมนั่นแหละเธอต้องช่วยเพื่อนสิมาโอนมา 2,000
แต่ว่า ก็เพราะว่าแกเป็นเพื่อนไงเป็นเพื่อนรักฉันน่ะ
อืมฉันจะให้หนึ่งเท่าตัวเลยนะเออใช่ใช่
หนึ่งเท่าตัว 2,000 เป็น3,000
โอ้ใช
อันเก่าอีก2,000เป็น3,000
่ อืม
ทั้งหมด6,000ที่แกจะต้องให้
โอ้ใช่ใช่
อ่ะงั้นแล้วบัญชีอยู่นี่แล้วมีแล้ว อ่ะส่งแล้วเรียบร้อย
ได้แล้วอืม
เบื่อจริงๆ
ขอบคุณนะเธอ
โอ้เดี๋ยววันนี้เธอไปเลี้ยงข้าวฉันหน่อยสิฉันอยากกินส้มตำไก่ย่าง
ส้มตำไก่ย่างเหรอ
อืม
อืม
หนาแกได้
ไก่ย่างแค่ครึ่งขานะเออนะฉันช็อตอยู่
แกก็ ช้อนอะไรก็ฉันให้แกยืม
แล้วส้มตำแค่ครึ่งจานนะเธอเอามาได้กินได้ไหมนะกินคนละเส้นก็พอ
ตำ โอ้ย
นะจะไม่นะ
แล้วเขาจะขายไหมอ่ะ
โอ้ขายสิ
หรอ
อืม
โอ้อ่ะ
ต้องขายอยู่แล้วว่าเธอไปเถอะเดี๋ยวฉันจัดการเองแม่ค้าส้มตำสวยมากเลยเธอไป
อันนั้นไปตอนนี้ โอ้ย จ้ะจ้ะ